สวยจังวะ
บ๊ายบายจ้า
<laughs> วันนี้ไอรินใส่หมวกสวยด้วยนะเนี่ย สวยมากเลยหมวกไอรินเนี่ย หมวกเท่ใช่ไหม
สวย
นี่แดดร้อนไหม ไปกันเลยนะกลับบ้านกันแล้วครับทุกคน มารับน้องไอรินไอรินได้นมกลับบ้านด้วยวันนี้ ไม่ใช่กลับบ้านเถอะไปเร็วลูกไป ไปกันเลย ไอรินมาแบกนมไปนมหนูมาแบกไป นมกล่องเนี่ยอะ เขาไว้โอ้มันคือโพรงที่มีหนอนอยู่นะน่ะ เขาเลี้ยงหนอนไว้ไปเร็วอันตรายไปเร็วลูกไป ไปหารถเราให้เจอรถเราอยู่ไหนไปเร็วๆวันนี้เราแบกนมกลับบ้านกับนมกลับบ้านด้วยวันนี้ไปเร็ว วันนี้คุณพ่อมารับดีใจปะ นี่ไอรินรถอยู่งี้รถตากแดดเนี่ย ไปเร็วๆ ขึ้นรถดีกว่าปะ ใช่ไป กลับบ้านกันดีกว่า
พ่อจ๋า
จ้า วันนี้ไอรินได้นมกลับบ้านด้วยนะวันนี้นะ
แจ๊ต้องหนี
นี่ได้นมกลับบ้านด้วย
วิ่งหนีไป
อะไรได้อะไรวิ่งหนีไปอ่ะ
ต้องหนีรถ
ใช่เหรอ ไปกันเล
โจร
ย
โจรดัก
ใช่เหรอ
คุณแสนหน้า ก็หาตำรวจ ฮัลโหล
เปิดประตูเก็บหมวกด้วยใส่หมวกด้วยสิหมวกร้อนนะเร็วๆ ใส่หมวกด้วยสิครู โอ้โหถอดหมวกทำไมคะอากาศร้อนขนาดนี้ไปเร็วๆเข้าบ้าน ห้ามทิ้งนะคะเดี๋ยวหมวกดำไม่สวยนะ หวัดดีอาม่าอากงด้วยนะ หวัดดีอาม่าอากงด้วย